กับผมพันตำรวจเอกภาคภูมิ ปราบศรีภูมิ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลก รับผิดชอบโครงการชุมชนตลาดบ้านคลอง Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ณ บริเวณชุมชนย่านตลาดบ้านคลอง ซึ่งเป็นแหล่งเศรษฐกิจใหม่ของจังหวัดพิษณุโลก ตั้งแต่การค้าระดับพื้นฐานจนถึงธุรกิจขนาดใหญ่ มีความหนาแน่นของประชากรในทุกระดับ ประกอบด้วย ห้า ชุมชนในพื้นที่ดำเนินการได้แก่ ชุมชนสิงห์วัดซอยสาม ชุมชนสิงห์วัดซอยห้า ชุมชนพระลือ ชุมชนบ้านคลองสามัคคี ชุมชนบ้านคลองพัฒนา มีประชากรในพื้นที่จำนวนประมาณ สี่พันห้าร้อยแปดสิบเก้า คน ภายใต้พื้นที่รับผิดชอบกว่า สอง ตารางกิโลเมตร สถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลก ได้จัดตั้งเครือข่ายป้องกันอาชญากรรมเชิงรุกประจำสถานี หรือ บิ๊กซิก และได้มีการประชุมร่วมกันเพื่อวิเคราะห์พื้นที่จุดเสี่ยงอาชญากรรม ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก ได้เล็งเห็นความสำคัญ จึงได้มอบหมายให้พลตำรวจตรีพยูธนศรีสืบวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกเข้าร่วมประชุมกับเครือข่ายด้วยสี่แยกบ้านคลองเป็นจุดตัดและเส้นทางสัญจรหลักของประชาชนและนักท่องเที่ยว ระหว่างจังหวัดพิษณุโลกนครสวรรค์และพิษณุโลกสุโขทัย จึงมักจะมีปัญหาเรื่องการจราจรติดขัด รวมถึงความเสี่ยงต่อการเกิดอาชญากรรม สถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกจึงได้นำนโยบายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตามแนวคิดที่จะลดความหวาดระแวงภัยอาชญากรรม พร้อมกับความร่วมมือของภาคีเครือข่าย และการนำนวัตกรรมมาใช้ดังนี้ หนึ่ง การใช้แอปพลิเคชัน Police I Alert You แอปพลิเคชัน โอ บี เอส iService โครงการฝากบ้านกับตำรวจ ระบบสายตรวจ สี่จุดศูนย์ และแอปพลิเคชัน Live สามร้อยหกสิบ ติดตามและตรวจสอบเส้นทางการปฏิบัติหน้าที่ของสายตรวจ สอง ติดตั้งกล้อง ไอ พี ซี ซี ที วี เพิ่มเติมจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตัว โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ติดตั้งโปรแกรม License Plate ติดตามทะเบียนรถต้องสงสัย รวมถึงจัดทำศูนย์ปฏิบัติการ ซี ซี โอ ซี และเชื่อมสัญญาณกล้องมายังศูนย์เพื่อควบคุม และสั่งการเหตุด่วนได้ทันท่วงที สาม ใช้โปรแกรม Active Traffic Signal Control ระบบควบคุมสัญญาณไฟจราจรอัจฉริยะ สี่ แผนการติดตั้งเสารับแจ้งเหตุ เอส โอ เอส ห้า ปรับภูมิทัศน์สภาพแวดล้อม ขีดสีตีเส้นเครื่องหมายจราจร ขาวแดง ประสานภาคเอกชนให้ปรับมุมกล้อง ซี ซี ที วี ส่องไปยังพื้นที่สาธารณะ และเพิ่มเติมไฟส่องสว่างในพื้นที่ล่อแหลมขณะนี้พื้นที่ตามโครงการชุมชนตลาดบ้านคลอง Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ของสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลก มีความพร้อมที่จะสร้างความเชื่อมั่น อุ่นใจ ปลอดภัยในชุมชนแล้วครับ